สองมหาอำนาจจับมือเคลื่อนไหวทางทะเลครั้งใหญ่ จีนรัสเซียเริ่มซ้อมรบในทะเลญี่ปุ่น เรือรบ เรือพิฆาต เรือลาดตระเวน ถูกส่งเข้าพื้นที่ใกล้เมืองวลาดิวอสต็อก พร้อมฝึกต่อต้านเรือดำน้ำและป้องกันทางอากาศเต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออก และอาจส่งผลต่อสมดุลพลังของโลก นี่คือสรุปข่าว สาม นาที รู้เรื่องก่อนใครภายในเวลาแค่ สาม นาทีเดียวเท่านั้น ความเคลื่อนไหวด้านการทหารล่าสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกกำลังจับตากันมากครับ เมื่อจีนและรัสเซียเริ่มต้นการซ้อมรบทางทะเลร่วมกันในทะเลญี่ปุ่น ข้อมูลจากสำนักข่าว เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นระบุว่า การฝึกซ้อมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะดำเนินต่อไปจนถึงวันอังคารที่จะถึงนี้ ฝ่ายจีนส่งเรือพิฆาตติดขีปนาวุธ ขณะที่รัสเซียส่งเรือลาดตระเวนปราบเรือดำน้ำขนาดใหญ่เข้ารวม โดยในวันแรกของการซ้อมรบ เรือจากทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันช่องทางสื่อสาร บริเวณน่านน้ำใกล้เมืองวลาดิวอสต็อก ซึ่งอยู่ทางตะวันออกไกลของรัสเซีย การฝึกครั้งนี้เน้นภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำและการป้องกันทางอากาศ ถือเป็นความร่วมมือทางการทหารที่ต่อเรื่องมาหลายปีแล้วระหว่างสองประเทศ และยังไม่จบแค่นี้ครับ หลังสิ้นสุดการซ้อมรบในทะเลญี่ปุ่น จีนและรัสเซียจะจัดการลาดตระเวนร่วมในมหาสมุทรแปซิฟิกต่อทันที ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และวลาดิเมียร์ปูติน พบกันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะขยายขนาดและขอบเขตของการซ้อมรบร่วมให้มากขึ้นอีกในอนาคต ความร่วมมือทางการทหารระหว่างจีนกับรัสเซียกำลังแข็งแกร่งขึ้น และอาจกลายเป็นจุดสมดุลใหม่ต่ออิทธิพลของสหรัฐและพันธมิตรในภูมิภาคนี้ ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะการซ้อมรบวันนี้อาจสะท้อนภาพของแนวร่วมทางยุทธศาสตร์ในอนาคต ความร่วมมือทางการทหารระหว่างจีนกับรัสเซีย ไม่ได้แค่ส่งสัญญาณไปถึงญี่ปุ่น แต่ส่งไปถึงทั้งโลกว่าพันธมิตรใหม่กำลังชัดขึ้นเรื่อยๆ เราจะจับตาทุกก้าวของการซ้อมรบครั้งนี้ และจะสรุปให้คุณเข้าใจง่ายแบบนี้ในทุกคลิป อย่าลืมกดติดตามสรุปข่าว สาม นาที เพื่อไม่พลาดข่าวใหญ่ที่อาจเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์โลก เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ